สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะพาทุกคนไปลิ้มรสบรรยากาศหนังระทึกขวัญเรื่อง Martyr 2009 หนังแนวสืบสวนสอบสวนที่ให้คุณมากกว่าการตามหาความจริง โดยได้คะแนนจาก IMDB ไป 7.8 คะแนน และ Rotten Tomato ถึง 96%เรียกได้ว่าคะแนนสูงริ้ว สมกับที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิง และชนะรางวัลหลากหลายสาขา โดยเฉพาะรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม เป็นเรื่องราวของป้าธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เชื่อว่าลูกชายของตัวเองนั้น ซึ่งเป็นเด็กพิเศษที่แม้แต่แมลงยังไม่เคยฆ่า ดันตกเป็นแพะในคดีฆาตกรรม ตำรวจที่ต้องการเร่งปิดคดี จึงไม่คิดที่จะสืบหาหลักฐานเพิ่มเติม ดังนั้นป้าเงงาคนนี้จึงต้องไปตามหาหลักฐานและฆาตกรตัวจริง เพื่อมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของลูกชายด้วยตัวเอง ด้วยอายุอานามขนาดนี้ เธอจะไปทำอะไรได้บ้าง และป้าจะสามารถหาฆาตกรตัวจริงมาได้หรือไม่ เราไปชมสปอยกันได้เลยค่ะณเมืองเล็กๆของเกาหลีใต้ มีป้าคนหนึ่งเธอทำอาชีพขายสมุนไพรและแอบรักษาชาวบ้านด้วยการฝังเข็มให้โดยที่ไม่มีใบอนุญาต ป้าแกนั้นอาศัยอยู่ตามลำพังกับลูกชายคนเดียว ชื่อว่าโดจุน เธอจะคอยเป็นห่วงลูกชายอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าลูกเธอนั้นเป็นเด็กพิเศษมีความบกพร่องทางด้านสติปัญญาค่ะ โดจุนนั้นเป็นเด็กขี้อาย แต่ไปคบค้าสมาคมกับจินแทอันธพาลของที่นี่ มีวันหนึ่งโดจุนกำลังเล่นกับน้องหมาข้างทาง อยู่ดีๆ เขาก็ถูกรถเฉี่ยวชนแล้วหนีไป อันธพาลจินแทจึงพาโดจุนตามไปเอาคืนรถคันนั้น พวกเขาช่วยกันหารถจนเจอ ด้วยความที่หัวเสียแทนเพื่อน จินแทจึงกระโดดถีบกระจกรถ โดจุนที่เห็นเพื่อนทำก็อยากจะทำบ้าง แต่ก็ไม่สำเร็จ จากนั้นภาพก็ตัดไปที่สนามกอล์ฟ โดจุนเอาแต่งมเก็บลูกกอล์ฟจนจินแทนั้นถามไปด้วยความสงสัยว่าจะเอาไปทำอะไร โดจุนจึงตอบด้วยความเขินอายว่าเขาจะเอาไปให้สาว สักพักเจ้าของรถที่ชนแล้วหนีก็นั่งรถกอล์ฟผ่านมา ทั้งสองคนรุมทำร้ายร่างกายคนพวกนั้น แล้วจินแทก็โยนไม้กอล์ฟราคาแพงของหนึ่งในนั้นลงน้ำไป ต่อมาทั้งคู่ก็ถูกนำตัวมาที่โรงพัก จินแทโบยความผิดให้โดจุนว่าเขาเป็นคนพังกระจกรถเพียงคนเดียวระหว่างรอแม่มารับ โดจุนได้เขียนชื่อตัวเองลงบนลูกกอล์ฟตามประสาเขา จากนั้นแม่โดจุนก็มาจัดการเรื่องลูกชาย เธอมารับลูกที่นี่บ่อยจนรู้จักกับตำรวจที่นี่หมดแล้ว แม่โดจุนเตือนลูกชายเรื่องจินแทว่าอย่าไปคบคนอันธพาลแบบนั้น เห็นไหมว่าเขามีแต่จะพาเราไปก่อความวุ่นวายให้ชาวบ้าน ซึ่งโดจุนก็ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา ต่อมาโดจุนมีนัดออกไปดื่มกับจินแทที่ร้านเหล้า แต่เมื่อไปที่ร้านเขาก็ไม่เห็นจินแทจึงนั่งดื่มคนเดียวไปก่อน ตัดภาพไปที่จินแทเขากลับไปเอาไม้กอล์ฟราคาแพงที่เขาขว้างมันทิ้งลงน้ำ แล้วคืนนี้จินแทก็ไม่ได้ไปหาโดจุน ปล่อยให้โดจุนนั้นดื่มจนเมาแอคนเดียวจนร้านปิด แถมยังไม่มีตังค์จ่ายค่าเหล้าอีกด้วย เจ๊เจ้าของร้านจึงไล่เขากลับไป ขณะเดียวกันมีนาลูกเจ้าของร้านก็เดินเข้ามา โดจุนทั้งดีใจทั้งเขินที่ได้เจอเธอ ด้วยความเมาจึงพูดสิ่งที่อยู่ในหัวกับเธอว่า เขาอยากจะหลับนอนกับเธอในคืนนี้ ซึ่งมีนานั้นขำแล้วก็ขึ้นบ้านไป ก่อนกลับโดจุนยื่นลูกกอล์ฟให้เจ้าของร้านเพื่อจ่ายแทนเงินค่าเหล้าแต่ว่าเจ้าของร้านก็ไม่ได้รับไว้เพราะว่ามันไร้สาระโดจุนเดินเมาไปเรื่อยแล้วเขาก็ขว้างลูกกอล์ฟออกไปด้วยความเซ็งซึ่งในมือก็ยังเหลืออีก2ลูกเมื่อเดินไปสักพักเขาเจอสาวม.ปลายคนหนึ่งกำลังเดินกลับบ้านคนเดียวโดจุนจึงตามเธอไปพร้อมชวนเธอมาดื่มด้วยกันแต่ผู้หญิงเดินหนีโดจุนจึงว่านี่เธอไม่ชอบผู้ชายหรือไงแล้วเธอก็หลบเข้าตึกร้างไปโดจุนตามไปส่องดูเขายืนนิ่งอยู่พักหนึ่งจากนั้นก็หันหลังจะกลับบ้านแต่แล้วก็มีก้อนหินโยนมาใส่เขาเขามองเข้าไปในตึกร้างอีกครั้งแล้วก็กลับบ้านมานอนกับแม่ เช้าวันรุ่งขึ้นเด็กม.ปลายคนนั้นถูกพบเป็นศพอยู่บนดาดฟ้าด้วยท่านอนคว่ำที่ถูกพาดอยู่บนระเบียงผู้ตายถูกขว้างด้วยของแข็งจนกะโหลกร้าวและมีเลือดออกต่อมาตำรวจมาพาตัวโดจุนไปโรงพักโดยอ้างว่าขอจับเขาในข้อหาฆาตกรรมสาวม.ปลายคนนั้นแม่โดจุนที่เห็นเหตุการณ์จึงวิ่งตามลูกไปด้วยความเป็นห่วงตัดภาพมาที่ห้องสอบปากคำตำรวจนายหนึ่งได้ให้โดจุนนั้นคาบแอปเปิลไว้เขาเตะแอปเปิลลูกนั้นแล้วขู่โดจุนว่าถ้าสอบสวนแล้วตอบไม่เคลียร์นายได้ลงเอยแบบแอปเปิลแน่จากนั้นตำรวจคนอื่นๆก็เดินเข้ามาพวกเขาบอกโดจุนว่ามีพยานเห็นโดจุนตามสาวม.ปลายไปเมื่อคืนแถมมีลูกกอล์ฟที่เขียนชื่อว่าโดจุนอยู่ข้างศพด้วยโดจุนเห็นลูกกอล์ฟของตัวเองก็ยิ้มถูกใจเขาบอกตำรวจว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยจำได้แค่ว่าหลังจากที่เขากลับมาจากร้านเหล้าก็กลับบ้านไปนอนกับแม่เท่านั้นตำรวจที่ถามเขายังไงก็ไม่ได้ความเพื่อที่จะรีบปิดคดีจึงพยายามกล่อมให้โดจุนนั้นเซ็นรับสารภาพสุดท้ายเขาก็ถูกจับติดคุกแม่โดจุนหัวเสียที่ลูกชายยอมเซ็นสารภาพเธอว่าถึงทำจริงๆก็ต้องปฏิเสธก่อนสิโดจุนว่าถ้าผมทำจริงผมก็ต้องยอมรับแม่จึงย้ำถามกับลูกว่านี่แกทำจริงๆงั้นหรอโดจุนตอบแม่ทันทีแบบไม่ทันได้คิดว่าบ้าเหรอแม่ไม่อยู่แล้วเธอจึงยิ่งเสียใจเข้าไปอีกและว่าลูกของตัวเองว่าโธ่เอ้ยเด็กโง่ไปยอมเซ็นสารภาพง่ายๆแบบนั้นทำไมต่อมาแม่โดจุนมาคุยกับตำรวจที่รู้จักว่าทำไมถึงทำกับลูกชายเธอแบบนั้นช่วยเขาหน่อยได้ไหมแต่ตำรวจก็ว่าเขายังมีงานอื่นต้องเคลียร์อีกเยอะแล้วคดีนี้ก็ถูกปิดไปแล้วมันสมบูรณ์ 100% แล้ววันต่อมาตำรวจนำตัวโดจุนมาทำแผนที่จุดเกิดเหตุทางแม่โดจุนและคนรู้จักก็ช่วยกันแจกใบปลิวให้กับชาวบ้านโดยมีใจความว่าโดจุนบริสุทธิ์เขาถูกข่มเหงให้รับสารภาพโดยการกัดแอปเปิลจากนั้นแม่โดจุนก็ตั้งใจจะไปเคารพศพสาวม.ปลายเมื่อญาติผู้ตายเห็นก็เข้าไปด่าทอเธอว่าจิตใจนั้นทำด้วยอะไรลูกทำขนาดนี้ยังกล้าเสนอหน้ามาที่นี่อีกแม่โดจุนว่าเธอแค่อยากมาเคารพศพคนบ้านเดียวกันก็เท่านั้นแล้วอีกอย่างลูกชายเธอก็ไม่ได้เป็นคนทำไม่ว่าเธอจะพูดไปแค่ไหนก็ยิ่งถูกมองว่าแถและหน้าด้านแถมยังโดนรุมประชาทัณฑ์อีกเรียกได้ว่าน่าสงสารสุดๆค่ะ แต่หัวใจคนเป็นแม่นั้นยังไม่ยอมแพ้ เธอไปพบทนายและพาเขาไปหาลูก ทนายถามโดจุนว่าเป็นไงเบื่อจะอยู่นี่หรือยัง โดจุนก็ตอบว่าไม่ครับ อาหารเขาก็ดี กับข้าวที่นี่ก็อร่อยมากเลยครับ แม่จึงถามลูกถึงคืนนั้นอีกครั้งว่ามันเกิดอะไรขึ้นลองนึกดูดีๆ จากนั้นโดจุนก็บอกว่าเขานึกออกแล้ว ไม่ใช่ผม ผมไม่ได้เตะกระจกรถคันนั้น ทนายเริ่มรู้ตัวแล้วว่ากำลังทำคดีให้กับคนบ้า เขาจึงชิ่งหนีกลับไป โดจุนพูดต่อว่า หลังจากวันที่จินแทพังกระจกรถ เขาก็ไม่ได้มาเจอโดจุนอีกเลย แม่จึงถามว่าจินแทรู้เรื่องลูกกอล์ฟนั้นด้วยใช่ไหม โดจุนจึงบอกว่าใช่ ซึ่งนี่ก็เป็นเบาะแสสำคัญที่แม่โดจุนต้องบอกทนายให้ได้ แต่ทนายนั้นก็หลบหน้าไม่ยอมมาพบเธอ เธอจึงตัดสินใจจะไปสืบเองที่บ้านจินแท เธอแอบเข้ามาตอนเขาไม่อยู่และหาเบาะแสไปเรื่อย จนเจอกับไม้กอล์ฟและที่สำคัญมันมีเลือดติดอยู่ด้วย และทันใดนั้นก็มีคนมา ภาพที่เห็นก็คือมีนาลูกสาวของเจ้าของร้านที่โดจุนแอบชอบ จากนั้นจินแทก็ตามมาติดๆ แม่โดจุนจึงได้รู้ความลับว่าสองคนนี้กำลังคบกันอยู่ จากนั้นทั้งคู่ก็ เริ่มภารกิจอย่างว่ากันอย่างสุดเหวี่ยง แล้วพวกเขาก็หลับไป แม่โดจุนค่อยๆย่องออกมาจนไปเตะขวดน้ำเข้า น้ำค่อยๆไหลจนไปแตะปลายนิ้วจินแท สุดท้ายเขาก็ไม่รู้สึกตัว แล้วแม่โดจุนก็ชิ่งหนีออกมาสำเร็จค่ะทำเอาแอดนั้นหัวใจแทบวายเลยนะคะ ต่อมาป้าเอาไม้กอล์ฟที่ห่อมาอย่างดีมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ จินแทผู้ถูกกล่าวหาจึงรีบมาอธิบายว่ามันไม่ใช่เลือด มันเป็นแค่รอยลิปสติกของมีนาเท่านั้น แม่โดจุนที่ทำขนาดนี้ก็ต้องผิดหวังที่ยังหาฆาตกรมาไม่ได้ และรู้สึกผิดที่มองจินแทผิดไป เธอเดินตากฝนกลับบ้านไปด้วยความหมดหวัง ระหว่างทางมีซาเล้งผ่านมา เธอจึงซื้อร่มจากลุงซาเล้งโดยยื่นแบงค์ให้2ใบ แต่เขาก็หยิบไปแค่ใบเดียวเท่านั้น เมื่อกลับบ้านมาจินแทมาเรียกร้องค่าเสียหายที่แม่โดจุนไปกล่าวหาเขา แต่เธอก็มีไม่มากให้เงินไปตามที่มีอยู่ เธอขอโทษจินแทที่เข้าใจเขาผิดไป จินแทนั้นไม่ได้ติดใจอะไร และเขาก็เข้าใจในสิ่งที่แม่โดจุนทำลงไปด้วย เขาจึงเสนอความคิดว่านี่ป้ารู้ไหม การที่ฆาตกรจะลงมือมันมีอยู่3อย่าง 1. เงิน 2. หึงหวง และ 3. แก้แค้น ประเด็นแรกคือเรื่องเงินนั้นตัดออกไปเลย เพราะว่าเด็กสาวนั้นจนจะตาย จึงเหลือแค่หึงหวงกับแก้แค้น นอกจากนี้สิ่งที่น่าฉุกคิดที่สุดก็คือสถานที่เกิดเหตุ ทำไมต้องเป็นดาดฟ้า ปกติเขาจะฝังศพเพื่อปกปิดหลักฐาน แต่นี่กลับโชว์ร่างกายทุกส่วนให้ชาวบ้านทุกคนได้เห็น ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมการฆ่าหนังแพทย์สยา แล้วจงใจแฉให้คนทั้งเมืองได้เห็น ต่อมาแม่โดจุนให้ร้านถ่ายรูปปริ้นรูปสาวม.ปลายให้เพื่อแปะไว้ที่บ้านเธอ ลูกค้าที่มาฝังเข็มก็พูดถึงเด็กสาวคนนั้นว่า เธอเป็นคนน่าสงสาร แม่เสีย พ่อก็ทิ้ง ยายก็ติดเหล้าญาติญาติก็ไม่เลี้ยงดู จนต้องออกมาทำงานหาเลี้ยงตัวเอง จากนั้นแม่โดจุนจึงไปสืบที่โรงเรียน โดยมีเด็กบอกว่าสาวม.ปลายคนนั้นมีแฟนเป็นเด็กเอ๋อและชอบนัดกันไปกินเค้กข้าวรูปปลาด้วย หลายวันที่ผ่านมานี้แม่โดจุนก็ถามเรื่องคืนนั้นกับลูกวันแล้ววันเล่า จนวันหนึ่งเขาถูกซ้อมเพราะไปต่อยคนที่ล้อเขาว่าปัญญาอ่อน โดจุนบอกแม่ว่าหลังจากโดนต่อยก็เหมือนจะนึกอะไรได้ แม่โดจุนก็ดีใจที่จะได้รู้ว่าฆาตกรคือใคร แต่สิ่งที่ได้ยินก็คือ
ที่แม่พยายามจะฆ่าผมตอนผม5 ขวบไง
เธอพยายามบอกลูกว่าเธอต้องการปลดปล่อยพวกเราให้พ้นจากความยากลำบาก เพราะว่าตอนนั้นแม่หมดหวังแล้วจริงๆ พวกเราขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้ หลังจากพูดจบแม่ก็จะฝังเข็มให้ลูกลืมความเจ็บปวด แต่เจ้าหน้าที่นั้นก็ห้ามไม่ให้ทำ เธอขอเจ้าหน้าที่ว่าคุณดูสิลูกฉันกำลังป่วย ให้ฉันได้ช่วยลูกเธอนะ แต่โดจุนนั้นก็ไม่ยอมแถมยังพูดกับแม่ว่าอะไรคราวนี้จะเอาเข็มมาฆ่าผมเหรอ พร้อมกับไล่แม่กลับไปแล้วบอกให้แม่ไม่ต้องมาให้เขาเห็นหน้าอีก ผู้เป็นแม่กลับไปด้วยความขมขื่นและทุกข์ใจกับเรื่องในอดีตเป็นอย่างมาก เธอเอารูปโดจุนตอนเป็นเด็กไปขยายที่ร้าน แล้วตอนนั้นเองทางร้านก็นึกออกว่าสาวม.ปลายเคยมาใช้บริการที่นี่ เธอบอกว่าอยากจะปริ้นรูปในมือถือมาเก็บไว้เป็นที่ระลึก ถึงแม้ว่ามันจะไม่ชัดก็เถอะ พูดจบได้ไม่นานเลือดกำเดาเธอก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ซึ่งเพื่อนก็เป็นห่วงเพราะว่าสาวม.ปลายนั้นชอบเลือดกำเดาไหลอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่ยอมไปหาหมอสักที ตัดฉากมาที่แม่โดจุน เธอติดใจเรื่องภาพในมือถือของสาวม.ปลาย จึงไปสืบกับเพื่อนสาวเธอ โดยทำทีไปพูดคุยเรื่องโทรศัพท์ จึงได้รู้ว่าสาวคนนี้เก่งเรื่องซ่อมมือถือ และยังแก้ไม่ให้มือถือรุ่นนี้มีเสียงตอนถ่ายรูปได้ด้วย แม่โดจุนจึงจ้างให้เธอทำแบบนั้นให้ และเริ่มเข้าเรื่องค่อยๆตะล่อมถามหามือถือของสาวม.ปลาย ยังไม่ทันได้ความหญิงสาวก็ดูท่าไม่ค่อยดี เธอขอให้แม่โดจุนนั้นช่วยไปซื้อผ้าอนามัยที่ร้านตรงข้ามให้หน่อย หลังจากกลับมาหญิงสาวก็หายตัวไปแล้ว และมาเจอเธออีกทีในขณะที่กำลังโดนผู้ชายสองคนรุมทำร้าย สองคนนี้ตามหามือถือของสาวม.ปลายเช่นกัน คราวนี้ถึงขั้นใช้คัตเตอร์มาขู่ แม่โดจุนจึงเรียกร้องความสนใจให้คนอื่นมาช่วย จากนั้นเธอจึงจ้างจินแทให้มาสืบเรื่องสาวม.ปลายกับเด็กผู้ชายสองคนนั้น แล้วมันก็ได้ความว่าสาวม.ปลายหรืออาจอง เธอมีฉายาว่าสาวเค้กข้าว เธอยอมมีเซ็กเพื่อแลกข้าวกิน ทุกครั้งเธอจะแอบถ่ายรูปผู้ชายพวกนั้นเก็บไว้ในมือถือเพื่อใช้เป็นเครื่องมือแบล็กเมย์ผู้ชายคนหนึ่งบอกว่ารูปผู้ชายที่อยู่ในมือถือหนึ่งในนั้นต้องเป็นคนฆ่าจองอย่างแน่นอน แต่ว่าโดจุนก็ดันโง่ยอมให้ตำรวจจับไปก่อน แล้วนอกจากนี้อาจองยังเคยถามเขาว่าถ้าเธอเอามือถือนี่ไปขาย คิดว่าจะซื้อเหล้าข้าวได้กี่ขวด แม่โดจุนนึกได้ว่ายายของอาจองนั้นติดเหล้ามาก เธอจึงรีบวิ่งไปหายายของอาจอง ขณะเดียวกันโดจุนก็นึกออกแล้วว่าคืนนั้นเขาไม่ได้เห็นอาจองแค่คนเดียวในตึกร้าง แต่ยังมีอีกคนอยู่ในนั้นด้วย ตัดภาพมาที่แม่โดจุน เธอตามหายายยกใหญ่ แล้วยายอาจองก็เดินเข้ามาพร้อมถามว่าอาจองส่งเธอมาหรอ แม่โดจุนจึงตามน้ำไป ยายจึงถามว่าแล้วเงินล่ะ เธอจึงค่อยๆยื่นเงินให้พร้อมบอกยายว่าอาจองให้มาเอามือถือ ยายหัวเราะแล้วบอกว่าเธอนั้นเอาไปแลกเหล้าหมดแล้ว แม่โดจุนยังไม่ยอมแพ้ที่จะเชื่ออย่างนั้น จึงบอกว่ายายโกหกแน่ๆ ก็หลานยายให้มาเอาโทรศัพท์จริงๆ จากนั้นยายก็ยอมไปหยิบโทรศัพท์มาให้ค่ะ แม่โดจุนเอารูปในมือถือให้ลูกชายดู แล้วให้นึกดูดีๆ ว่าเคยเห็นผู้ชายคนไหนในนี้บ้าง โดจุนว่าเขาคนนั้นเป็นตะลุงมีผมสีขาว แม่จึงหารูปให้ดู ปรากฏว่าใช่คนนี้ค่ะ เธอว่าเธอเคยเจอเขามาก่อนเมื่อตอนที่ฝนตกวันนั้น ต่อมาแม่โดจุนตามไปหาลุงซาเล้งที่บ้าน เธอค่อยๆเปิดประตูเข้าไป โดยแอบอ้างว่าเป็นอาสาสมัครมาตรวจร่างกายให้คนชรา ลุงซาเล้งแกว่าพักนี้ใจมันหวิววิวเพราะว่าเพิ่งไปเห็นอะไรที่ไม่ดีมา แม่โดจุนจึงเสนอจะฝังเข็มช่วยลดความเครียดให้ แต่ก่อนฝังเข็มเธอจึงถามเข้าไปว่า แล้วที่ว่าไปเห็นอะไรไม่ดีมา มันคืออะไรหรอ ลุงซาเล้งจึงเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องของคืนที่อาจองถูกฆ่า พอดีบ้านหลังนั้นมันถูกทิ้งร้างมานานแล้ว คืนนั้นแกดันไปนอนที่นั่น แกเห็นอาจองเดินมา แต่ว่ามีผู้ชายตามมาด้วย ซึ่งก็คือโดจุนนั่นเอง โดจุนพูดกับอาจองว่าไม่ชอบผู้ชายหรือไง อาจองจึงขว้างหินออกไป โดจุนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไร เขากำลังจะกลับบ้าน แต่อาจองก็พูดขึ้นมาด้วยความเก็บกดว่าเธอเกลียดผู้ชาย พร้อมทั้งด่าโดจุนว่าไอ้ปัญญาอ่อน โดจุนนิ่งไปพักหนึ่ง แล้วเขาก็ขว้างหินใส่อาจองเต็มแรง เพราะว่าเขานั้นไม่ชอบให้ใครมาล้อปมด้อยของเขา เมื่ออาจองสลบไป โดจุนก็ทำตัวไม่ถูก เขาเข้าไปหาเธอแล้วพูดว่า นี่เธอไปนอนตรงนั้นทำไม จากนั้นก็ลากเธอขึ้นไปข้างบน ซึ่งขณะที่ลากขึ้นบันได เขาก็หันมาถามอาจองด้วยความเป็นห่วงว่า นี่เธอเจ็บหรือเปล่า ตัดภาพมาที่แม่โดจุน เธอไม่เชื่อว่าลูกชายเธอจะทำแบบนั้น ลุงซาเล้งจึงว่าเขาเห็นโดจุนเต็มสองตา ไม่ผิดตัวแน่ แล้วเขาก็ยังทำท่าประหลาดๆอีกด้วย ซึ่งแม่โดจุนเห็นอย่างนั้นก็เข่าทรุด ทางด้านลุงซาเล้งเมื่อรู้ว่าคดีของโดจุนกำลังจะถูกรื้อและจะได้รับการปล่อยตัวอีกครั้ง จึงจะโทรไปหาตำรวจเพื่อเป็นพยานในเรื่องนี้ ด้วยสัญชาตญาณความเป็นแม่ แม่โดจุนจึงทำร้ายลุงซาเล้งด้วยความขาดสติจนเขาตาย เมื่อตั้งสติได้ก็สายไปแล้ว เธอจึงลงมือเผาที่นี่เพื่อทำลายหลักฐาน เธอแบกความกลัว ความรู้สึกผิด ความเกลียดตัวเอง หนีมาปลดปล่อยในทุ่งกว้าง หลายวันต่อมาตำรวจมาแจ้งข่าวว่า พวกเขาพบฆาตกรตัวจริงแล้ว นั่นก็คือแฟนของอาจอง โดยเขาถูกสันนิษฐานว่ามีความผิดหลังจากพบเลือดของอาจองบนเสื้อเขา โดยตำรวจว่ามาจากการพยายามข่มขืนและทำร้ายเธอ แต่เด็กเอ๋อก็ได้บอกว่ามันเป็นแค่เลือดกำเดาของเธอตอนที่ทั้งคู่มีอะไรกันเท่านั้น ซึ่งมีเพียงแม่ของโดจุนที่รู้ว่าอาจองเลือดกำเดาไหลง่าย แต่เธอก็เลือกที่จะเก็บเงียบ เธอไปเยี่ยมแฟนอาจองพร้อมถามว่าหนูมีพ่อแม่หรือเปล่าเมื่อรู้ว่าเขาไม่มีแม่ แม่โดจุนก็สงสารเขาจับใจ เธอทำได้แค่ร้องไห้เพราะรู้ทั้งรู้ว่าเด็กคนนี้จะติดคุกแทนลูกของเธอ เธอยอมแบกรับความรู้สึกผิดนี้ไว้เพียงคนเดียว ต่อมาโดจุนได้รับการปล่อยตัว ซึ่งจินแทได้มารับเขาในวันนี้ ระหว่างทางพวกเขาผ่านบ้านลุงซาเล้งที่ถูกไฟไหม้จึงแวะลงไปสำรวจ ต่อมาในขณะที่กำลังทานอาหารเย็น โดจุนว่ามาคิดคิดดูแล้วฆาตกรตัวจริงที่แบกศพไปไว้บนดาดฟ้าน่ะ เขาทำทำไมเหรอแม่ เพราะว่าเธอเลือดออกแทนที่จะพาเธอไปโรงพยาบาลกลับเอาขึ้นไปข้างบน เขาน่าจะอยากให้มีคนมาเห็นเธอแน่ๆ วันต่อมาแม่โดจุนจะออกเดินทางไปเที่ยว ก่อนที่รถจะออกโดจุนว่าเขามีของจะให้แม่ จากนั้นเขาก็ยื่นชุดฝังเข็มของแม่ที่เก็บมาจากบ้านลุงซาเล้งให้ โดจุนบอกให้แม่นั้นระวังหน่อยของสำคัญแบบนี้เก็บไว้ดีๆ เพียงแค่นั้นแหละแม่โดจุนก็ร้องไห้เสียใจ ความรู้สึกเก่าๆมันถาโถมเข้ามาใส่เธออีกครั้ง ขณะอยู่บนรถบัสทุกคนสนุกสนาน ส่วนเธอนั้นนั่งอมทุกข์อยู่คนเดียว เธอมองไปที่เข็มแล้วฝังเข็มให้ตัวเองเพื่อให้ลืมความเจ็บปวด แล้วหนังก็จบลงค่ะ แอดขอสรุปปมเรื่องนิดนึงนะคะ ก็คือว่าคืนนั้นที่โดจุนเมา เขาหงุดหงิดปนน้อยใจที่ลูกเจ้าของร้านเหล้าไม่ได้มาหลับนอนกับเขาตามที่เขาต้องการ เขาจึงขว้างลูกกอล์ฟทิ้งไป เช้ามาตำรวจพบลูกกอล์ฟที่เขียนชื่อโดจุนอยู่ข้างศพ มันจึงตีความได้2กรณี คือถ้าไม่ใช่โดจุนเองที่ทำตกไว้ ก็ต้องมีใครสักคนเก็บลูกกอล์ฟเขาได้แล้วเอามาสร้างฉากบังหน้า แต่ถ้าทุกคนสังเกตดีๆ หลังจากที่เขานั้นขว้างลูกกอล์ฟออกไปแล้ว ในมือเขายังเหลืออีก2ลูก ซึ่งหนึ่งในนั้นมีลูกกอล์ฟที่เขียนด้วยปากกา แต่เราก็บอกไม่ได้หรอกนะคะ ว่าเขาเขียนชื่อไว้ที่ลูกกอล์ฟกี่ลูกกันแน่ คราวนี้จินแทก็ตั้งข้อสังเกตว่าฆาตกรเอาตัวศพไปวางไว้ในที่ที่ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ จึงมุ่งประเด็นไปทางฆ่าแล้วประจานมากกว่า พอสืบไปสืบมาก็มารู้ว่าศพนั้นเก็บรูปผู้ชายเอาไว้แบล็กเมล์หลังจากที่มีอะไรกัน ซึ่งมันก็ยิ่งสนับสนุนว่าอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ชายพวกนั้นที่เป็นคนฆ่าเธอ เพราะว่ามีแรงจูงใจสูงมาก โดยฉากที่เฉลยว่าโดจุนเป็นฆาตกรก็คลี่คลายแล้วที่ว่าเขาบันดาลโทสะที่อาจองด่าเขาว่าไอ้ปัญญาอ่อน เขาจึงโต้ตอบแล้วกลายเป็นฆ่าเธอโดยไม่ได้ตั้งใจ จากนั้นเขาเห็นเธอบาดเจ็บ ตอนแรกจึงพยายามที่จะโทรหาคนอื่นมาช่วยแต่ก็ไม่สำเร็จ เขาจึงคิดจะเอาตัวเธอขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อให้คนอื่นเห็นแล้วจะได้มาช่วยเธอ ซึ่งลูกกอล์ฟที่อยู่ข้างศพนั้นแอดไม่แน่ใจว่าเขาทำหล่นหรือว่าเขาตั้งใจวางไว้กันแน่ ประมาณว่าฉันเนี่ยแหละที่เป็นคนพาเธอมาขอความช่วยเหลือนะ สุดท้ายแฟนอาจองก็โดนจับแทน เพราะว่าตำรวจดันไปเจอคราบเลือดที่เสื้อเขาเข้า ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นเลือดกำเดาเธอตอนพวกเขามีเซ็กกัน แต่ใครจะคิดว่าเขาพูดความจริง เพราะว่ามันไม่มีหลักฐานยืนยัน ซึ่งแม่โดจุนก็รู้อยู่เต็มอกว่าอาจองมีอาการเลือดกำเดาไหลอยู่บ่อยๆ แต่เธอก็เลือกที่จะไม่บอกตำรวจ สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องเทาๆ คอยติดตามหลอกหลอนเธอไปชั่วชีวิต หนังจะสื่อว่าผู้เป็นแม่นั้นยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกจริงๆ ไม่ว่ามันจะผิดแค่ไหน เธอยอมแบกรับความทุกข์และด้านมืดไว้ในใจเธอได้ ถ้ามันจะทำให้ลูกเธอได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ถ้าชอบแนวนี้อยากให้สปอยอีกกด1 ถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ และถ้าชอบแอด เอ้ย ชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ